สวัสดีเจ้าโบนะเจ้าวันนี้โบก็จะพาท่านผู้ชมนะเจ้าไปปั่นจักรยานจากบ้านโบไปที่ทำงานเนาะเพราะว่ามันใกล้จะหน้าหอแล้วเจ้าโบก็เลยอยากจะปั่นจักรยานไปทำงานพ่องเนี้ยเนาะวันนี้ก็เลยจะปั่นไปพอตางก่อนเจ้าว่ามันไกลก็ต้องปั่นไปประมาณกี่นาทีอย่างจะอี้นะเจ้าจะปั่นไปนะเลาะทะเลไปปูนนะเจ้า อันนี้ก็เป็นจักรยานของโบเองนะเจ้าแต่ว่าต้องมาสูบลมยางก่อนเนาะเนาะ โบก็ต้องเติมลมก่อนนะเจ้าได้ขี่มาเมินละ โบก็มีแผนสำรองนะเจ้าโบมีบัตรขึ้นรถเมล์นะถ้าสมมติว่าโบปั่นจักรยานอิดเนาะโบเอารถเมล์โบก็เอารถจักรยานแล้วยกขึ้นรถเมล์แล้วโบจะ ขี่รถเมล์มาลงหน้าบ้านนี้เด้อ แถวที่โบอยู่นี่ฮ้องว่าโคบะโบกนะเจ้า อ่อนน้อยค่ะเนาะน่ารักหรอ อันนี้วันอาทิตย์นะเจ้าคนก็เลยไม่ค่อยมีเด้อ อากาศดีดีอากาศดีขนาดลมไม่ค่อยมีค่ะเนาะ โอ้หญ้าก็เริ่มเขียวพวกกระโดดเนี้ย เด้อ ละ อันนี้คือต่างคนปั่นจักรยานนะเจ้า ส่วนนางปุ้นต่างคนวิ่ง
สวัสดีมาก
โอ้ย อันนี้โบมาต่างรัฐนี่นะเจ้าเนี่ย ขึ้นมาแป๊ก็เลยได้จุงจักรยานต่างดีๆก็มีโบไป ส่วนอันนี้เป็นหลุมฝังศพ อยู่ที่นี่เนี่ย โอ้ ท่านเมื่อคืนโบบ่กล้าขี่คนเดียวอะโบกลัวผี พอจากตรงนี้ขึ้นไปบนนี่ก็งามเหมือนกันนะเจ้าอันนั้นโบสถ์ กับบนปูนบ้านโบสถ์นะเจ้า อันนี้นี่มันยังเช้าอยู่เนี่ยมันยัง10 โมงป่ายมันก็เลยบ่ค่อยมีใครออกมาเดินมาแย่งอะไรอย่างนั้นจ้ะเนี่ยถ้าบ่ายๆมาพนักคนจะนักเด้อ โอ้โบกำลังหูโดว่าที่นี่เป็นที่หลุมฝังศพอะ เวลาโบขับรถกลับบ้านอะโบจะผ่านทางหนึ่งจัดเงาเนี่ยแม่โบจะติดทะเลเพีย เมื่อค่ำเมื่อคืนนี่บกล้ามาคนเดียวละก็ผี โอ้ยแม่น้อย โอ้ย จะย่ำขี้นก เดี๋ยวเฮาขับไปนี่เฮาก็จะผ่านหาดทรายสีขาวนะเจ้า ที่ Iceland นี่หาดทรายสีขาวไม่ค่อยมีส่วนใหญ่จะเป็นหาดทรายสีดำเพราะว่ามันเป็นที่ดินภูเขาไฟอะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่ว่า หาดทรายสีขาวโอ้ยโบเบกไบรท์ส่วนอันปุ้นก็เป็นมหาวิทยาลัยโอ้ย อันนี้เขาว่าห้ามเข้าแล้วเนี่ย เขาบอกให้เอาจักรยานเข้าเดี๋ยวเขาดนี่ หาดทรายสีขาว ที่เดียวของ Iceland เฮ้ยไม่ใช่หาดทรายสีขาวน่าจะเป็นที่เดียวของในเมืองนี่นะเจ้าอันนี้กับคนก็สามารถลงไปว่ายน้ำหันได้แล้วก็ถ้าสระว่ายน้ำเปิดก็เป็นน้ำอุ่นแล้วก็ลงหันแล้วก็ลงหันแล้วก็ว่ายน้ำแต่วันนี้นะเจ้า ข้าถ่าก็ แต่พอตังลุ่มจะหันเป็นสีดำนะเพราะว่าเขาถ้าเอาทรายสีขาวมาใส่ ถ้าหน้าฮ้อนก็อาจจะหนาวประมาณก็อาจจะฮ้อนประมาณ20 องศานะคนก็จะเต็มหาดนี่เด้อ ตอนนี้นะกับปั่นชิวแต่ตอนกลับเดิมมันจะได้ปั่นขึ้นดอยแหละกะอันนี้บ่ค่อยได้ปั่นเท่าไหร่ ถ้าใครไม่อยากเล่นนี่ก็จะมีที่ให้นั่งพักตลอดเวลา อันนี้นี่เรากำลังขับรอบสนามบินนะเจ้า ไอ้บ้านหลังสุดท้ายไอ้ที่แบบเป็นเนินท่านน่ะ คิดว่าน่าจะเป็นที่แบบเวลาห้องน้ำอย่า น้ำในห้องน้ำอ่ะเขาจะปล่อยลงทะเลไปนี่ไงเจ้าเนาะหอยแต่วันนี้บไดีกินเนาะ อันนี้ก็มีบ้านซัมเมอร์หลังน้อยๆค่ะเนาะ อันนี้เราจะเลี้ยวซ้ายว่าเลี้ยวขวาดีอ๋อนี้ที่จอดรถเมล์ฮูละฮูละฮูละอ๋อเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาดีกว่า อันนั้นเป็นทางคนย่างอันนี้เป็นทางจักรยาน วิ่ง โอ้อันนี้งามดีเจ้า บ้านสองสามหลังนี่นะ สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นท่าหน้าฮ้อนนะแต่วันนี้จะร่มรื่นขนาดเลยนะเจ้า แถวนี้ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยเด้อเฮ้ยท่านผู้ชมตอนนี้โบมาถึงในเมืองแล้วเดี๋ยวโบจะขี่ไปทางปูนอันนี้นี่มันฮ้องว่าสาเป็ดนะเจ้าเนี่ยที่เนี่ยเขาดอ อันนี้นี่คือในเมืองของแท้เลยนะ เดี๋ยวปาปั่นจักรยานรอบนี้เห็นหน่อย ถ้ามันหนาวแต่น้ำนี่มันจะกลายเป็นน้ำแข็งไปเลยนะ พอมันเป็นน้ำแข็งคนเปิ้นก็จะมาเล่นสเก็ตกันเนี่ย แต่ว่าเวลามันหนาวแต่โบแม่ มันหนาวโบตึงหัวแม่ เอาดูอันนี้ก็ถ้าใครอยากให้มาก็เนี่ย มานั่ง เล่นตามนี้ได้ โอ้ตายละอันนี้มันจะเป็นทางรถจักรยานเข้ามาเดินเนี่ย เวียขึ้นอย่างไรเนี่ย อันนี้บ้าน อันนี้เป็นเหมือนบ้านเก่าบ้านเกียร์เดินเนี่ยว้าย ถ้าบัวเต่านี่นะบัวอย่าตกน้ำไปเลยแล้วเนี่ย อันนี้เป็น อันนี้ห่านเออใช่เป็ด ก็ว่าหงส์ก็ว่าอย่างหัวเด้อ แล้วก่อนบขึ้นบนเพชรดีกว่า มีที่ขึ้นนะบัวเหรอ อันนี้กับโบสถ์นะเจ้า โบสถ์นี้งามดีนะ มันต้องอยู่แห่งฝั่งหนึ่งแล้วก็พอเข้ามา อันนี้นี่ของว่าอย่างนี้หงส์โอ้ยหงส์เป็ดน้อย คนก็จะชอบเอาอาหารมาให้มันกิน เอาดู อ๋อนี่ดอก เป็ดมูนี้น่ะ ผู้คนเป็นเลี้ยงอ้วนๆแล้วก็เขาก็เอาไปลาบ มันน่ะลาบลาบลาบกะลาบกะลาบกะ พอแล้ว เป็ดน้อยก็มี เป็ดใหญ่ก็มี อ๋อ อันนี้คือเป็ดแต่ละอย่างเลยที่เขาแป๋งไว้นี่นะ โห เห็ดนี่ออกแล้วนะเจ้าน่ะ พอดู แสดงว่า โอ้ พอแล้วเจ้าท่านผู้ชมเนี่ย ต้นไม้มันเริ่มผลิดอกผลิใบแล้วอะ แสดงว่าหน้าฮ้อนใกล้จะมาละ อันนี้โบอยากปามาแอ่วโคลพอตเด้อ เหมือนตลาดนัดของถมอะ อันนี้ใครมาต้องมาที่นี่ละ ขอดู ความจริงแล้วโบก็เคยทำวิดีโอไว้แล้วอันหนึ่งนะเจ้า แต่มันเป็นวิดีโออันที่ตลกตลกอะ ตอนที่โบมาโคลพอตตอนนั้นอะ ไว้จอดรถฝากไว้หน้านี่ละ ใครลากก็ลากไปเถอะ อันนี้ทางเข้าเลยเนี่ย หมาห้ามเข้าอีอะ No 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 no
Oh, please.
No ล้อเล่น โอ้โห <laughs> เหมือนของเล่นเลย
Mommy's back.
อันนี้เหมือนเปิ้นเอาไอ้ตี้หินภูเขาไฟมาแป๋งเนาะ ลาวาเนาะ แล้วเข้าโซนอาหารนิดหน่อยเนาะ เป็นป๋า เป็นหนังป๋าแห้ง ป๋าทอดอย่างเงี้ยนะ แต่โบชอบกินเลย คน Iceland นี่เขาจะชอบเอาแป้งเนี่ยไปกินกับเนยอย่างเงี้ย แต่โบบ่มักอะ โอ้ มีป๋าอย่างนู้นเนาะ อันนี้เขาก็มีเหมือนเป็นกาแฟอย่างที่ขายให้เจ้า กาแฟฮอทดอกนี่เนาะ ท่านผู้ชม หลังจากตี้เฮาไปโคลพอตกั๋นแล้วนะ เฮาก็ต้องมากิ๋นฮอทดอก ความจริงบ่เกยปามาเลยเนี่ย อันนี้ก็เป๋นตี้กิ๋นน้ำเนาะ ใผใค่กิ๋นน้ำ โอ้ แถวยาว เนาะ พอแถว ปกตินี่แถวยาวกว่านี้แหมนะเจ้า เจ้าท่านผู้ชม วันนี้ภารกิจขับจักรยานไปถึงตี้ทำงานนะ ไปบ่ถึงนะเจ้า อยากปิ๊กกลับบ้านละ เพราะว่าขี้คร้านแล้วอะ มันอิดแล้วอะ โอ้โห มาอย่างไก๋แล้วบ่ดอก เจ้า ในที่สุดโบก็ปิ๊กมาถึงบ้านแล้วเด้อ ไปตั้งแต่ 10 โมงป๋าย ตอนนี้บ่ายโมงเกิ่ง เดี๋ยววันนี้โบไปก่อนนะเจ้า เดี๋ยวปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายเจ้า